หัวข้อถัดไปที่ฉันจะพูดถึงคือบทบาทของการตัดชิ้นเนื้อเนื้องอกและบทบาทของการตัดชิ้นเนื้อของเหลวในทั้งหมดนี้ ดังนั้นการตัดชิ้นเนื้อสองประเภทหลักที่ใช้ในคลินิกสำหรับมะเร็งปอดคือการตัดชิ้นเนื้อเนื้องอกและการตัดชิ้นเนื้อของเหลว โดยทั่วไปการตัดชิ้นเนื้อเนื้องอกเป็นขั้นตอนที่จะใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงในระหว่างวัน และโดยทั่วไปจะต้องดมยาสลบรวมถึงวิธีการส่องกล้องหลอดลมและเป้าหมายรังสีวิทยาร่วม สถานที่ที่ใช้รังสีวิทยาและการถ่ายภาพจากภายนอก จากนั้นสิ่งเหล่านี้จะถูกตรวจสอบทางจุลพยาธิวิทยา แต่ยังมีการทดสอบการกลายพันธุ์ที่ดาน่าฟาเบอร์ด้วย เรามีกลุ่มยีนที่เกี่ยวข้องกับมะเร็ง สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ยีน ซึ่งได้รับการจัดลำดับและอ่านโดยนักพยาธิวิทยาระดับโมเลกุล นอกจากนี้การตัดชิ้นเนื้อเนื้องอกยังช่วยให้ทราบคะแนน พี ดี แอล หนึ่ง ซึ่งช่วยให้เราทราบคร่าวๆว่าการบำบัดด้วยภูมิคุ้มกันจะช่วยหรือไม่ในมะเร็งปอด เค อาร์ เอ เอส ทางด้านขวามือนี่คือสถานการณ์ที่อาจเกิดการตัดชิ้นเนื้อเนื้องอก ดังนั้นจึงอาจเกิดขึ้นที่การตรวจวัดพื้นฐานก่อนเริ่มการรักษาโดยเป็นส่วนหนึ่งของการวินิจฉัยและในเวลาต่อมาด้วย การตรวจชิ้นเนื้อของเหลวหรือที่เรียกว่า ซี ที ดี เอ็น เอ หรือ Plasma Genotype นั้นมาจากการเจาะเลือดตามปกติซึ่งคุณจะต้องทำการทดสอบอีกครั้ง ดังนั้นการกลายพันธุ์ยังถูกตรวจพบโดยการจัดลำดับและโดยทั่วไปจะเป็นการทดสอบที่ทำในโรงพยาบาลหรือสถาบันที่คุณพบเห็นหรือจะถูกส่งไปยังห้องปฏิบัติการภายนอกที่จะทดสอบหาการกลายพันธุ์เหล่านี้ และในทำนองเดียวกันการดำเนินการนี้จะดำเนินการที่ระดับพื้นฐานและอาจเป็นไปได้ในอนาคต การตรวจชิ้นเนื้อของเหลวคืออะไรดังนั้นเซลล์ทั้งหมดในร่างกายของเราจึงพลิกกลับเซลล์มะเร็งพลิกกลับและเซลล์ปกติพลิกกลับและทั้งหมดนี้หลั่งออกสู่กระแสเลือดและถูกล้างโดยไตและตับเมื่อกระบวนการนี้เกิดขึ้นคุณจะสามารถหยิบจับชิ้นส่วนเล็กๆของ ดี เอ็น เอ เหล่านี้ได้จริงๆด้วยการเจาะเลือด คุณคงจินตนาการได้ว่ามันเป็นเศษส่วนเล็กๆเพราะเซลล์ส่วนใหญ่ในร่างกายเป็นเซลล์ปกติดังนั้นสัญญาณของเซลล์มะเร็งจึงค่อนข้างต่ำในการตรวจเลือดเป็นประจำอย่างไรก็ตามในทศวรรษที่ผ่านมาขณะนี้เรามีเทคโนโลยีใหม่และเรายังคงก้าวข้ามขีดจำกัดของการตรวจจับ และเราสามารถตรวจจับ ดี เอ็น เอ ของมะเร็งในกระแสเลือดได้ในระดับจุลทรรศน์วิธีการดำเนินการคือหลังจากเจาะเลือดสกัด ดี เอ็น เอ และระบุเฉพาะชิ้นส่วนของ ดี เอ็น เอ เท่านั้น แล้วแสดงทางด้านขวามือเป็นกราฟดูว่าเทคโนโลยีที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ดีแค่ไหนดังนั้นในอดีตเราจึงมีเพียงการเรียงลำดับแซงเจอร์เท่านั้น ดังนั้นคุณจึงต้องมีเปอร์เซ็นต์ ดี เอ็น เอ ของเนื้องอกในกระแสเลือดที่ค่อนข้างสูง แต่ตอนนี้เราสามารถพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆที่สามารถตรวจจับชิ้นส่วนหรือเศษส่วนของ ดี เอ็น เอ ของเนื้องอกที่ไหลเวียนอยู่ในกระแสเลือดได้น้อยมาก สิ่งหนึ่งที่ควรรู้ก็คือเมื่อคุณไปถึงระดับที่ต่ำมากจะมีการเปลี่ยนแปลง ดี เอ็น เอ เบื้องหลังที่สามารถระบุได้ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ในการตีความผลการทดสอบอย่างใดอย่างหนึ่งเหล่านี้แต่อาจเป็นวิธีที่ดีในการหลีกเลี่ยงขั้นตอนในบางกรณี ข้อควรพิจารณาอีกประการหนึ่งที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเนื้องอกวิทยาของคุณอาจมีในการตัดสินใจระหว่างการตรวจชิ้นเนื้อเนื้องอกและการตรวจชิ้นเนื้อของเหลวก็คือความสามารถในการตรวจพบผลลัพธ์ที่เป็นบวก ข่าวดีเกี่ยวกับการตัดชิ้นเนื้อเนื้องอก ตามที่กล่าวไว้แล้วก็คือจริงๆแล้วการตัดชิ้นเนื้อเนื้องอกมีความละเอียดอ่อนมาก ฉันได้อธิบายไว้ตรงนี้ว่าหากคุณมีผู้ป่วยมะเร็งปอดกลายพันธุ์ เค อาร์ เอ เอส จำนวน หนึ่งร้อย รายจะตรวจพบได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในจำนวนนั้น มันค่อนข้างดีจริงๆ อย่างไรก็ตามเนื่องจากการตรวจชิ้นเนื้อของเหลวขึ้นอยู่กับความสามารถของเทคโนโลยีที่มีอยู่ ในผู้ที่เป็นมะเร็งปอด เค อาร์ เอ เอส ขั้นสูงจะมีบุคคลประมาณ ยี่สิบ รายที่มีการกลายพันธุ์และไม่สามารถตรวจพบได้ในกระแสเลือด ดังนั้นบุคคลเหล่านั้นจึงอาจจำเป็นต้องตัดชิ้นเนื้อเนื้องอก โดยสรุปการตรวจชิ้นเนื้อของเหลวเหล่านี้สามารถตรวจจับ ดี เอ็น เอ จำนวนเล็กน้อยที่หลั่งเข้าสู่กระแสเลือดได้ อืมการตรวจชิ้นเนื้อเนื้องอกทะเลคือมาตรฐานทองคำโดยจะทดสอบการกลายพันธุ์ของ ดี เอ็น เอ และเป็นการทดสอบเดียวที่สามารถทดสอบ พี ดี แอล หนึ่ง อุ้มได้แต่ต้องอาศัยการดมยาสลบโดยปกติแล้วและ ดี เอ็น เอ ของเนื้องอกที่หมุนเวียนอยู่สามารถทำได้ในเอ่อแค่การเจาะเลือดแต่อาจพลาดผลลัพธ์ในแต่ละคน ดังนั้นจึงใช้ในบริบทที่แตกต่างกันเล็กน้อย